สิบ วิธีรับมือกับความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้ยาก แต่ขัดแย้งไม่จำเป็นต้องจบลงแบบลบ หากเรามีทักษะจัดการข้อพิพาทอย่างสร้างสรรค์ เราสามารถเปลี่ยนการถกเถียงให้เป็นโอกาสในการเติบโต และเสริมสร้างความสัมพันธ์ มาดู สิบ วิธีรับมือกับความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ที่อิงจากแนวคิดและหลักการจากผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการทีม หนึ่ง จัดการปัญหาอย่างรวดเร็วและโปร่งใส ความขัดแย้งควรได้รับการแก้ไขทันที ไม่ควรปล่อยให้ปัญหาบานปลาย เพราะหากปล่อยให้ฝังใจจะทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย และส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทีม การยอมรับว่ามีปัญหาและสื่อสารอย่างโปร่งใสเป็นก้าวแรกที่สำคัญ สอง นัดพูดคุยแบบเจอหน้ากันในสถานที่เป็นกลาง ในการแก้ไขข้อพิพาท ควรเชิญคู่กรณีมาพบกันในที่เป็นกลาง อย่างโรงอาหารหรือเดินออกไปข้างนอก การเลือกสถานที่ที่ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียเปรียบ การพบปะตัวต่อตัวช่วยให้เห็นภาษากายและอารมณ์ที่แท้จริง ซึ่งอีเมลหรือข้อความสั้นไม่สามารถสื่อได้ สาม ฟังและเข้าใจทุกฝ่าย การฟังอย่างตั้งใจเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุดในการแก้ไขข้อพิพาท บทความระบุว่าผู้จัดการควรให้โอกาสทุกฝ่ายพูดถึงความรู้สึกและมุมมองของตน โดยสังเกตทั้งคำพูดและสิ่งที่ไม่ได้พูด เพื่อหาจุดร่วมในวัตถุประสงค์และความสนใจ การฟังอย่างมีความเห็นอกเห็นใจช่วยให้คุณเข้าใจสาเหตุลึกๆของปัญหา และสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับการพูดคุย สี่ โฟกัสที่ปัญหาไม่ใช่ตัวบุคคล ในการแก้ไขข้อพิพาท ให้มองหาสาเหตุของปัญหาไม่ใช่ชี้นิ้วโทษคน การยอมรับว่ามีปัญหาจริง และใช้เวลาทำความเข้าใจมิติของปัญหาอย่างอดทน วิธีนี้ช่วยให้การสนทนาไม่กลายเป็นการโจมตีส่วนตัว และช่วยรักษาความสัมพันธ์ระยะยาว ห้า หาจุดที่เห็นพ้องและไม่เห็นพ้อง ก่อนเสนอวิธีแก้ ให้ระบุจุดที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันและจุดที่ขัดแย้ง สิ่งนี้จะช่วยให้เกิดพื้นฐานสำหรับการเจรจาและสร้างความเข้าใจร่วมกัน และทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่าความคิดเห็นของตนได้รับการฟังอย่างแท้จริง หก ร่วมกันสร้างแผนการแก้ไขและลงมือทำ เมื่อเข้าใจปัญหาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนแก้ไขที่ทุกฝ่ายยอมรับ การกำหนดแนวทาง ระบุผู้รับผิดชอบ และตั้งเป้าหมายร่วมกัน หลังจากนั้นควรติดตามผลและปรับแก้ไขเมื่อจำเป็น เพื่อให้ทุกฝ่ายรู้สึกถึงความคืบหน้า เจ็ด สื่อสารอย่างชัดเจนและหลีกเลี่ยงการใช้แค่ข้อความ ข้อพิพาทที่เกิดจากการสื่อสารมักเริ่มจากอีเมลหรือข้อความที่ถูกตีความผิด ไม่ควรใช้อีเมลในการแก้ไขข้อพิพาท แต่ควรพูดคุยแบบพบหน้าหรือวิดีโอคอล เพราะโทนเสียงและภาษากายช่วยให้เข้าใจเจตนาที่แท้จริง เมื่อส่งอีเมลควรใช้ภาษาที่เป็นมิตรและชัดเจนเพื่อลดความคลุมเครือ แปด สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อให้คนกล้าพูด องค์กรที่เคารพความเห็นต่าง และมีความปลอดภัยทางจิตใจ ช่วยลดโอกาสเกิดความขัดแย้ง การสร้างวัฒนธรรมที่พนักงานกล้าพูดสิ่งที่กังวล โดยไม่กลัวการลงโทษ เมื่อพนักงานรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามีคุณค่า พวกเขาจะร่วมมือกันมากขึ้น และแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เก้า จัดการความขัดแย้งในสภาพแวดล้อมทางไกล ในยุคการทำงานแบบไฮบริด ความเข้าใจผิดมักเกิดจากการสื่อสารที่อาศัยตัวหนังสือ หลีกเลี่ยงการใช้อีเมลสำหรับเรื่องละเอียดอ่อน ตัดสตารางประชุมให้ชัดเจน และสนับสนุนให้พนักงานทางไกล มีเทคโนโลยีและการฝึกอบรมที่เหมาะสม นอกจากนี้ควรให้ช่วงเวลาพักเย็นหากเกิดความตึงเครียด เพื่อให้ทุกคนมีเวลาคิดก่อนกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง สิบ คิดถึงเป้าหมายใหญ่ขององค์กร ท้ายที่สุด พึงจำว่าเป้าหมายการทำงานคือการบรรลุวิสัยทัศน์ร่วมกัน การยึดมั่นในพันธกิจและคุณค่าขององค์กร จะช่วยให้ทุกฝ่ายโฟกัสที่เป้าหมายร่วม และไม่ปล่อยให้ความขัดแย้งส่วนตัวมาบดบังเป้าหมายนั้น การเตือนตัวเองและเพื่อนร่วมงานถึงภาพรวม จะช่วยให้เกิดมุมมองกว้าง และมองเห็นทางออกที่สร้างประโยชน์ต่อองค์กร